โดยเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ร่วมกับวัดเสาธงทองพระอารามหลวง จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระราชินีค่ะ ที่วัดเสาธงทองพระอารามหลวง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ พระวชิระจริยาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พร้อมจัดกิจกรรมรวมพลังสัปปายะสู่วัดด้วยวิธี 5 ส โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ทุกส่วนราชการพนักงานและก็ลูกจ้างเข้าร่วมพิธีค่ะ
โดยงานนี้เองนะครับกระทรวงมหาดไทยเขาก็ได้มีการมอบหมายให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับองค์กรภาคีความร่วมมือ 7 ภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อพัฒนารูปแบบ และนำแนวคิดของ 5 สลงสู่บริบทของวัด และชุมชนครับเพื่อส่งเสริมให้วัดเป็นพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพพื้นที่การเรียนรู้พื้นที่ทางจิตใจและปัญญา รวมถึงเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมไทยตื่นตัว เรื่องการช่วยเหลือสังคม การมีจิตอาสาความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อทำให้เกิดสังคมสุขภาวะ และความยั่งยืนครับ โดยมีเป้าหมายสำคัญประกอบไปด้วยวัดสวยด้วยความสุข และการสร้างวัดในใจคน โดยมีแนวปฏิบัติ 3 พันธกิจนะครับสู่วัดสวยด้วยความสุขก็ได้แก่ การพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพของวัดและชุมชน ให้สะอาดร่มรื่น สวยงามเป็นสถานที่สัมปายะ การพัฒนาพื้นที่ทางสังคม และการเรียนรู้ของวัดและชุมชนด้วยวิธีวัฒนธรรมเชิงพุทธ และการพัฒนาพื้นที่จิตใจและปัญญาของวัดและชุมชนตามแนวพระพุทธศาสนาครับ